ก่อนดูคลิปอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมข่าว CH7HD News ด้วยนะครับ
คุณผู้ชมสภาพอากาศที่ร้อนจัดนอกจากจะกระทบถึงพืชสวนไร่นาแห้งแล้งไปตามๆกันนะคะ
ครับ
ล่าสุดกระทบถึงรางรถไฟด้วยคุณผู้ชมร้อนจัดจนรางรถไฟมันโก่งงอหมดเลยค่ะเจ้าหน้าที่ต้องใช้วิธีไหนบ้างคะเอาน้ำแข็งมาเทพยายามทำทุกอย่างให้มันแบบให้มันเย็นลงอะนะคะไม่นั้นขบวนรถไฟไม่สามารถที่จะผ่านได้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูภาพกันหน่อยตอนฉีดน้ำกันหน่อยค่ะ
อย่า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 รักนะอย่ารักยกยกอย่ารัก
นี่ค่ะพอฉีดน้ำก็สู้ขึ้นแบบนี้เลยนะคะด้วยความร้อนที่มันเกิดขึ้นนะคะ เจ้าหน้าที่กองช่างของการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะนำน้ำเข้าฉีดน้ำคลายร้อนให้กับรางรถไฟ บริเวณสถานีร่อนพิบูลค่ะสถานีช่องเขาในพื้นที่อำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะรางรถไฟบริเวณนี้มันมันร้อนสะสมมากๆอะค่ะจนทำให้รางรถไฟโก่งงอ แบบนี้เป็นระยะทางประมาณร้อยเมตรนะคะรถไฟผ่านไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมนอกจากจะใช้น้ำฉีดแล้วนะคะเอาน้ำแข็งก็ต้องมาเอาน้ำแข็งบดมาแบบนี้ค่ะ นี่เรียกมาเลยนะคะเอาน้ำแข็งบดมาโรยบนรางแล้วก็ยังใช้เป็นพวกหยวกกล้วยอะไรเงี้ยค่ะนี่น้ำแข็งโรยบนรางแบบนี้รางรถไฟฉันก็ต้องการความเย็นเหมือนกันนะน้ำแข็งก็เลยต้องมาแบบนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็ยังมีการใช้นี่ค่ะหยวกกล้วยต้นกล้วยมาผ่าซีกแล้วก็นำไปประคบบนรางรถไฟคลายร้อนให้กับรางรถไฟหน่อยนะคะหลังจากงัดสารพัดวิธีมาใช้คุณผู้ชมว่าสำเร็จไหมล่ะ ปรากฏว่าสภาพของรางรถไฟค่อยๆคืนสภาพนะ
เดี๋ยวยกแค่นี้วะ
เออมันช่วยได้จริงนะคะเนี่ย
ฮะ
เออทำให้ขบวนรถไฟสามารถเคลื่อนผ่านไปได้ตามปกติเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อวันที่สามสิบเมษายนที่ผ่านมาอ่าไหนทดลองหน่อยซิอ่าเจ้าหน้าที่ก็ลุ้นกัน ว่าจะเป็นยังไงสิ่งที่เราทำไปเมื่อกี้ทั้งน้ำแข็งบด นะคะทั้งการฉีดน้ำเอาหยวกกล้วยนะคะมาโปะเอาไว้
กูไม่ประกอบได้มั้ง
คลายร้อนไปนะคะอันนี้รถไฟก็ค่อยๆเคลื่อนขบวนผ่านไปนะคะ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะทางการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ได้สั่งการให้ตรวจสอบสภาพตลอดแนวเส้นทางรถไฟอะค่ะโดยจะมีการเพิ่มหินโรยทางในพื้นที่ดังกล่าวเพื่อรักษาแนวรางรถไฟให้อยู่ในสภาพมั่นคงและก็ปลอดภัยนะคะแล้วก็จะเพิ่มความถี่ในการตรวจสอบสภาพทางรถไฟรางรถไฟทั่วประเทศให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนที่โดยสารรถไฟค่ะ
อากาศร้อนครับ ความร้อนรุ่งทำให้ รางรถไฟ โค้งเด้งนะครับรถไฟมันสามารถ
ระหว่างนี้ก็ยังต้อง
ร้อนจัด
ได้
ฉีดน้ำอย่างต่อเนื่อง
ประคอง
เออ
ไม่งั้นมันร้อนเกินไปคุณผู้ชมครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนและกด subscribe ไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทาง CH7HD News